สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจกัน เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะครับเพจศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นได้บอกว่าคณะพนักงานสอบสวนจากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ที่นำโดยทางด้านพันตำรวจเอกสุทนศรีหามาศเดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อแจ้งข้อหาหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กับโตโต้ปิยรัตน์จงเทพแกนนำกลุ่มการอาสา วี Volunteer หรือว่ากลุ่มการวีโวเนี่ยนะครับที่ถูกจับกุมและก็คุมขังมาตั้งแต่เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีทนายความเข้าร่วมการสอบสวน พนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับได้แจ้งข้อกล่าวหาต่อนายปิยรัตน์โดยระบุพฤติการว่านายปิยรัตน์ได้ร่วมกับพวกจัดทำป้ายไวนิลเพื่อติดประกาศวิพากษ์วิจารณ์การจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลแล้วใส่ข้อความที่เป็นการดูหมิ่นหมิ่นประมาทพระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบลงในแผ่นป้ายดังกล่าว ต่อมาเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาก็ในนำไปติดไว้ที่ต้นไม้และก็เสาไฟฟ้ารวมทั้งซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติบนเกาะกลางถนนบนถนนสายอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหมู่บ้านโคกศรีตำบลอุ่มเมา อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์มีทั้งหมดเจ็ดแผ่นเรียกร้องตามข้อความดังกล่าวเนี่ยนะครับก็คือว่าหนึ่งมีข้อความว่าหาวัคซีนให้วังสองมีข้อความว่าผูกขาดบริษัทวัคซีนสาม มีข้อความว่าถ้าเป็นการนักการเมืองเราเรียกว่าสี่ มีข้อความว่าผลประโยชน์ทับซ้อนห้ามีข้อความแต่ว่าเป็นแล้วก็เป็นชื่อย่อของบุคคลเนี่ยนะครับหกมีข้อความว่าเราเรียกว่าเจ็ดน้ำพระทัยแล้วก็พระราชทานต่อมามีการถ่ายภาพป้ายทั้งเจ็ดนำไปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ชื่อโตโต้ปิยรัตน์แล้วก็ ทวิตเตอร์ ชื่อ วี Volunteer บันทึกแจ้งข้อหาระบุอีกว่าการสอบสวนมีพยานยืนยันว่าข้อความแผ่นป้ายดังกล่าวมีข้อความที่มีความหมายสื่อเป็นเชิงดูหมิ่นหมิ่นประมาทพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบจริงพนักงานสอบสวนจึงแจ้งข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆอันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บสามนะครับหลังจากได้รับการแจ้งข้อกล่าวหานายปิยรัตน์ก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาและขอให้การเพิ่มเติมเป็นหนังสือภายใน สามสิบ วันโดยไม่ลงลายมือชื่อในบันทึกการแจ้งข้อกล่าวหาด้วยนี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยนะครับ ซึ่งคดีนี้ก็นับเป็นการถูกกล่าวหาในข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง คดีแรกของโตโต้ด้วยนะครับและทำให้เขาถูกกล่าวหาในคดีการชุมนุมและก็แสดงออกทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมแล้วทั้งสิ้นเนี่ย สิบเอ็ด คดี โตโต้ถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษธนบุรีก่อนย้ายมายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังถูกจับกุมที่ห้างเมเจอร์รัชโยธินในช่วงที่มีการชุมนุมของกลุ่มรีเดมเดินขบวนจากห้าแยกลาดพร้าวไปหน้าศาลอาญาเมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันดังกล่าวเนี่ยนายโตโต้ก็ถูกควบคุมตัวไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคหนึ่งจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาฝ่าฝืนตามกำหนดตามข้อกำหนดพรกฉุกเฉินพรบควบคุมโรคมาตรา สามสิบสี่ วงเล็บ หก ข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้า แล้วก็ สองร้อยสิบ ฐานเป็นอั้งยี่และก็ซ่องโจร แม้ว่าจะมีการยื่นการประกันตัวด้วยเงินสดสองครั้งครั้งที่สองเนี่ยเพิ่มหลักทรัพย์เป็นเงินถึง หนึ่งแสน บาทแต่ก็ศาลยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวล่าสุดก็มีการยื่นประกันตัวครั้งที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาศาลอาญามีคำสั่งให้ไต่สวนคำร้องของการประกันตัวเนี่ยนะครับในวันนี้ก็คือ สามสิบเอ็ด มีนาคมเวลา สิบนาฬิกาสำหรับโตโต้เนี่ยนะครับปัจจุบันอายุก็ สามสิบ ปีพื้นเพเป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นนักกิจกรรมการเมืองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก่อนหน้านี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นผู้ลงสมัครเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยนะครับกับพรรคอนาคตใหม่ได้คะแนนเป็นอันดับที่สามของเขตนั้นภายหลังจากไม่ได้รับการเลือกตั้ง โตโต้ก็เดินหน้าทำกิจกรรมทางการเมืองวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลมาโดยตลอดโดยเฉพาะบทบาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาที่เป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มมวลชนอาสาวีวอลันเทียที่ภายหลังถูกเรียกว่ากลุ่มกาดวีโวนั่นเองครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ถูกดำเนินคดีใน ข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับไปติดป้ายข้อความที่ไม่เหมาะสมและก็มีการลักษณะเรื่องของเชิงดูหมิ่นหมิ่นประมาทนะครับ เอาละครับนี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับ